ตามไปเบิ่ง โอ้โห แก๊งเขา
หิวนม เดินมาแหละ
หิวนมกันเนี่ย
หิวนม
อ้าว แม่ก็ไม่ค่อยป้อนไง
แม่ก็ให้กิน ก็ให้กินบ้าง
ต้องเสริมหน่อย แต่ขนาดแม่ให้กินยังต้องเสริมครับ ลูกแกะ ไม่ปล่อยให้ดำเข้าละ ดำมาจะได้ไปปีนกิน ข้างในยังไม่ออกใช่ป่ะ ให้แทะไปก่อนใช่ป่ะ
จะเอาออกแล้วนะ
อ๋อ กระถินทั้งวัน เอาหญ้าใส่ข้างในหรือยัง อ๋อ วางที่บันไดอ่ะ นี่ใกล้จะออกแล้วครับ แกะเลือดถึงสูงนะครับ ท้องกับพ่อร้อย ลูกพ่อร้อย พ่อร้อยออสเตรเลีย ลูกแพะนะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจสำหรับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผม สัตว์เศรษฐกิจครับ เลี้ยงง่าย สร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้เลี้ยง ที่นี่เรามีแบ่งปันสายพันธุ์นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นแกะ ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร 0981108296 0981108296 กับผมน้าหน่อยตามไปเบิ่งนะครับ เนี่ย พ่อพันธุ์แกะกลุ่มเราคาถดินร้อยครับ กำลังคึกเลย ในวัย 1 ขวบนิดๆนะครับ กำลังคึก กินหญ้า ก็มีหญ้าเนเปียสับครับ ใส่รางอาหารไว้ให้กินนะครับ แกะชอบกินมาก แพะไม่เท่าไหร่นะครับ แพะเน้นกระถินเป็นหลักเลยสำหรับแพะ โน่น แทะกระถินกันใหญ่ ถ้าเป็นแกะก็หญ้าเป็นหลักครับ เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับผมนะ สัตว์เศรษฐกิจครับ เลี้ยงง่าย อย่า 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 ตัวนี้ท้องแก่จะออกแล้ว โอ้โห หน้ามืดจะเล่นเป็นมั่วไม่รู้เรื่องเลย นี่ท้องแก่จะออกแล้ว นี่ดำ แม่ดำลายนิล นี่ท้องแก่ใกล้จะออกแล้วนะครับ ตัวผู้ยังได้กลิ่น ยังจะทับ พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านไม่เข้าใจ คิดว่าโอ้โห ไม่ท้อง ไม่ท้อง ไม่ใช่นะครับ ท้องแก่ใกล้ออกยังได้กลิ่น ตัวผู้ยังกวนนะครับ ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆ ด้วยประสบการณ์ที่เราเลี้ยงมาเจออย่างนั้นจริงๆ บางตัวจะออกลูกแล้วตัวผู้ยังกวนนะครับ มันได้กลิ่นครับ ดูที่ท้องโยจะออกแล้วเนี่ย นมลงหมดแล้ว ตัวผู้ยังกวนนะครับ ท้องสองครับ สำหรับแกะแม่เนี่ย อยู่ในท้อง ท้องที่สองครับ ลูกออกมา ลูกก็โตเลย โตเป็นหนุ่มแล้ว ลูกเขาอยู่ไหนเราไม่รู้ ลูกเขาโตเป็นหนุ่มแล้ว ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ ไม่รู้ไปไหนแล้วไม่รู้ อ๋อ นู่นนู่นนู่นยืนกินหญ้าอยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆแกะชุดนู้นนะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ คอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านนะครับ นี่ลูกร้อย ออกลูกก็ยุบทุกตัวแล้วครับ ผอมๆ ออกลูกแรกๆนะครับ พอเริ่มอยู่ตัวก็โอเคแล้วครับ เริ่มบึบแล้ว นี่ท้องอยู่นะครับ ท้องแก่ๆสองตัวครับตอนนี้ ส่วนแพะก็ท้องเกือบทุกตัวแล้วครับ นี่เป็นไงลูก คุ้นขนมาก
ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง